ผมช่างสรวงศ์สว่างนะครับ ก็ตอนนี้ มี Spark 135i ของคุณตุ๋ยกบรูป108นะอยู่ในย่านดอนเมืองครับ มาเปลี่ยนยางก็เลยทำเป็นยางจุ๊บเลสให้นะครับ วางจุ๊บใหม่นะครับ วางจุ๊บ แบบจุ๊บเลสอย่างดีใส่ให้ แล้วยางก็ใช้ Pilot Street 2 หรือว่า Pilot Street 2 นะครับลายที่ 2 ใส่ให้หน้าหลังแปลงลงจุ๊บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ ยางกันกระชากเป็น Exciter ครับ Exciter ยางเดิมนี่เสียแล้วครับ ไม่ดีหลวม พอใส่ Exciter ก็แน่นดีครับ ก็ไม่สั่นไม่อะไรนะครับ ของเก่านี่มาเป็น M45 ครับ ยาง M45 ยางเก่านะครับ ถอดออกเลยครับ เป็นยางแบบใช้ยางใน ตอนนี้แปลงเป็นจุ๊บเลสให้แล้วครับ ก็คงจะใช้ได้ดีนะครับ ก็ หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับ Spark 135i ล้อเดิมแปลงลงจุ๊บเลส ครับผม